มาที่วันต่อไปนะครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันอังคาร ดูซิว่าผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากใบแรก ใบแรก อ้าว ได้คิงถือเหรียญ ดวงการเงินขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย ผู้ที่เกิดวันอังคาร การเงินเข้ามาเต็มที่เหมือนกัน ใช้ความรู้ความสามารถ หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกัน ผู้ที่เกิดวันอังคาร หาเงินก็เก่ง ใช้เงินก็เก่ง โอ้แต่คนผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีความเครียดสูง กลัวจะโดนหักหลังก็สูง เพื่อนฝูงหักหลังก็เยอะ อืม กลัวจะโดนหักหลังก็เยอะ มีเรื่องให้เครียดเยอะแยะมากมายไปหมด อืม ปัญหาด้วยความเครียดสูงมากๆ ฝันออกฝ่าอุปสรรค ศัตรูก็เยอะ ผู้ที่เกิดวันอังคารศัตรูก็เยอะ อิจฉาอิริษยาก็เยอะ อืม มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนตรงไปตรงมา อืม ทำให้บางครั้งพูดจาอาจจะไม่เข้าหูใครไปบ้าง แต่ก็เป็นคนตรงไปตรงมา อืม มีปัญหาให้เครียดอยู่ตลอดเวลา มีปัญหาให้คิดอยู่เรื่อย บางครั้งก็นอนไม่ค่อยหลับ อืม มีปัญหาให้คิดอยู่ตลอดเวลา อืม ส่วนใหญ่ก็วนเวียนทำสิ่งเดิมๆ มักจะเป็นคนที่ทำไปทำมาก็วนกลับมาที่เดิม คน คนโสด คนโสดนี่จะได้ความรักจากผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ อืม คนที่มีคู่อยู่ คนที่ได้แฟนอายุมากกว่าจะประสบความสำเร็จที่ดี ส่วนคู่อายุน้อยกว่า อืม จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร คนโสด คนโสดนี่มีให้เรื่องให้เครียดอยู่ตลอดเวลา ความรักอาจจะแยกกันอยู่สำหรับคนผู้ที่เกิดคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ ส่วนคนที่มีคู่ก็มีเรื่อง บางครั้งก็มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยดีทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่สักเท่าไหร่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร มีความสุขเล็กๆน้อยๆพอประมาณ ไม่เยอะมากนัก หวานนิดๆหน่อยๆไม่หวานมากสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ดวงเด่นเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันอังคารก็คือเลขศูนย์ เลข เลขสิบแปด เลขหนึ่งกับเลขแปด เลขศูนย์ เลขเก้า แล้วก็เลขหก นี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันอังคาร มีคำถามอะไรก็ฝากข้อความที่ไว้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู